ฮัลโหลครับ ครับ ครับ เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีครับ ผมบิ๊กบูมจิรายุสงวนสินนะครับผมจากซีรีส์เรื่อง Future วิศวะสุดหล่อกับคุณหมอของผมครับ ทำไมถึงชื่อบิ๊กบูมอะฮะก็ตอนเด็กๆแม่ผมอะน่าจะเคยเห็นโฆษณาป่ะที่เป็นหมากฝรั่งอะแล้วแม่ผมน่าจะชอบกินอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อลูกอะ วันเดือนปีเกิดอายุของผมนะครับก็ 22 ตุลาปี 2545 ครับผมตอนนี้ก็อายุ 20 ปีนะบรรลุนิติภาวะ ครับ คือครอบครัวผมเนี่ยมีผมเป็นลูกคนเดียวครับแต่ว่าจะมีแบบพี่ชายที่โตขึ้นมาด้วยกันที่ผมแบบนับถือว่าเป็นพี่ชายผมคนหนึ่งเพราะว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องสนิทกันไหมก็ สนิทครับเพราะว่าอยู่ด้วยกันตั้งแต่น่าจะตั้งแต่เกิดเลยอะฮะจนมาแยกกันตอนเนี่ยเรียนมัธยม ผมรู้สึกว่าผมจะเป็นคนที่แบบว่าผมเคร่งกว่าแม่ผมอีก ผมเป็นคนแบบซีเรียสกับทุกอย่างอะไรเงี้ยครับอยู่กับครอบครัวก็จะเป็นคนแบบนิ่งๆอะไรเงี้ยครับไม่รู้สิเราแบบทำตัวแบบ ง้องแง้งเวลาอยู่กับครอบครัวไม่ถูก เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับผมเรียนอยู่คณะนิเทศเอกการแสดงนะครับผมเป็นยังไงชอบไหมล่ะครับก็รู้สึกว่าตรงสายครับจบมาก็เป็นนักแสดง ทุกวันนี้ก็เป็นอยู่นะฮะ เอาจริงๆผมชอบการเป็น acting coach มากกว่าก็คือการแบบกำกับการแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับอยากเป็นครูสอนการแสดงหรือไม่ก็ ถ้าแบบฉีกๆไปเลยนะครับผมอยากเป็นสตรีมเมอร์พันล้านอยากนอนเล่นเกมแล้วได้ตังค์ กิจกรรมตอนเรียนทำอะไรมั่งเหรอครับก็จะมีตีแบดเล่นบาสใช่อันนี้จะเป็นแบบกิจกรรมที่ต้องมีเพื่อนแต่ถ้าสมมุติอยู่คนเดียวก็ เดินห้างแล้วนะช้อปปิ้ง วีรกรรมช่วงเรียนผมก็คือตอนปีหนึ่งผมเป็นคนกำกับละครใช่ไหมครับผมไม่รู้นะว่าผมเป็นยังไงแต่จากมุมมองเพื่อนอ่ะเพื่อนเล่าให้ฟังว่าผมเป็นคนที่แบบดุมากดุถึงขั้นที่เพื่อนบอกว่า acting ให้ผมดูอะกดดันกว่า acting ให้อาจารย์ดูแต่ผมไม่ได้เป็นคนดุขนาดนั้นนะครับเราแค่แบบจริงจังกับงานเนี่ยอยากให้งานออกมาดี ตอนนั้นตอนมัธยมอะครับประมาณม5ม6เลยแหละฮะมันเป็นคาบว่างครับอาจารย์แบบไม่ได้สอนอะไรเงี้ยอยู่ดีเพื่อนก็ชวนถ่าย TikTok ครับว่าแบบเฮ้ยเฮ้ยมาเต้น TikTok อะไรเงี้ยช่วงนั้น TikTok กำลังแบบ mass ไงเราก็ดูเยอะไงเราเอ้ยอ่ะเอาสักหน่อยไม่มีอะไรเสียหายพอเราลงไปคลิปมันดัน mass เว้ยทุกคนมันถ้าจำไม่ผิดตอนเนี้ยน่าจะคนกดไลค์300,000นะครับแบบคลิปแรกใน TikTok แล้วแบบค่าย Rookie Thailand ก็มาเห็นแล้วก็ติดต่อมาก็เลยได้มาอยู่นี่จนเป็นนักแสดงจนถึงทุกวันนี้นะฮะ ก็จะมีเล่น MV เพลงเอาปากกามาวงแล้วก็คนหรือไมโครเวฟนะครับอย่างที่ทุกคนได้ดูนะฮะแล้วก็ซีรีส์เรื่อง 21 วันมีฉันมีเธอนะครับผมรับบทเป็นแฟรงค์ครับแล้วก็เนี่ยครับ Future วิศวะสุดหล่อกับคุณหมอของผมนะฮะ ซีรีส์เรื่อง Future รับบทเป็นใครเหรอครับโอ้ก็แน่นอนอยู่แล้วเลยครับรับบทเป็นอนาคตชีวชยการครับผม เอาตรงผมรู้สึกว่าหมออนาจะมีความแตกต่างจากผมในด้าน วุฒิภาวะความคิดอะไรเงี้ยครับเพราะว่าความคิดเราโตไม่ทันคนปี5อยู่แล้วแหละก็รู้สึกว่า หมออนาเป็นคนที่ ใฝ่หารักแท้ดีฮะ คือมันจะเป็นซีนที่ฟิลทำอะไรให้กับหมออนานิดนึงแล้วหมออนาก็จะพูดขึ้นมาว่าดูซีรีส์มากไปปะเนี่ยมันซ้ำหลายเรื่องแล้วนะ อะไรเงี้ยก็คือคำพูดนี้ผมแบบเป็นคนเอาไปเสนอผู้กำกับแล้วเขาซื้อฮะ ใช่ ใช่ฮะ นั่นแหละครับก็เป็นตัวละครที่ด้านความคิดอะไรเงี้ยค่อนข้างแตกต่างกับเราอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่ามันก็สนุกนะครับพอแบบเราได้มารับบทอะไรที่มันแบบมีความเป็นตัวเองน้อยอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันท้าทายดีครับเหมือนแบบเราได้ออกจาก safe zone ที่ เราแบบขีดไว้อะไรเงี้ยฮะ ถ้าผมต้องแบบมาใช้ชีวิตเป็นหมออนาล่ะฮะ ผมก็คงจะหาวิศวะสักคนหนึ่งมาดูแลนะฮะ อย่างแรกเลยนะครับก็ อยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ support กันนะครับผมแล้วก็อยู่ด้วยกันมาจนถึงวันนี้เนาะแล้วก็อยากให้อยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยครับ Future วิศวะสุดหล่อกับคุณหมอของผมเพราะว่าผมตั้งใจทำมากนะฮะฝากด้วยครับแล้วก็ฝากติดตามผมด้วยครับบิ๊กบูมจิรายุสงวนสินนะครับผม บ๊ายบาย